ช่วง Market Think สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
Marketing วันนี้ค่ะพี่ตุ้มมีไอเดียเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นสินค้าประเภทหนึ่งเรียกว่าน้ำใจ
น้ำใจเป็นสินค้าเหรอคะ
อัดกระป๋องขาย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศอิตาลีครับเกิดขึ้นเพราะว่าคนอิตาลีเนี่ยชอบดูฟุตบอลมาก
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะกัลโช่ซีรีเอแล้วก็รายได้ของธุรกิจฟุตบอลเนี่ยสโมสรฟุตบอลจะมีอยู่2อย่างสำคัญสำคัญนะครับก็คือ1ขายบัตร
ค่าตั๋วเข้าชม
ครับอันที่2สปอนเซอร์จริงๆมี3อันอีกอันนึงก็คือขายของที่ระลึกนะครับ
ค่ะ
สปอนเซอร์เนี่ยไอ้ตรงหน้าอกเนี่ยจะแพงที่สุดใช่ไหมครับ
แพงมากคือชาตินี้ต้องเป็นสปอนเซอร์ใหญ่อะถึงจะได้
แล้วก็จะ ใช่ ก็มี รถยนต์ยี่ห้อดาเซียซึ่งในเครือเรโนเนี่ยนะครับเขาก็เป็นเจ้าของสปอนเซอร์ของทีมอูดินิเซ่ ปรากฏว่าวันหนึ่งเมื่อประมาณ2ปีก่อนเนี่ยเศรษฐกิจในยุโรปมันไม่ดีใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็รู้แล้วว่า SME ของอิตาลีเนี่ยล้มหายตายจากกันไปเยอะมากวิธีคิดของเขาเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับเขาคิดว่าเขาจะให้พื้นที่โฆษณาสำหรับคนที่ต้องการอย่างแท้จริง
คือที่เขามีสิทธิ์อยู่ตอนนี้เขาจะให้คนอื่น
ครับ ใช่ฮะเขาก็เลยไปคัดเลือก SME ที่น่าสนใจอยู่3ราย แล้วก็ให้สปอนเซอร์ตรงเนี้ยให้กับชื่อเช่นบริษัท A ก็ให้ A มาอยู่ตรงนี้แทนเขา 1นัด
ค่ะ
ซึ่ง1นัดนี่มีความหมายมากในเชิงธุรกิจเพราะว่าได้ถ่ายทอดสดได้อะไรต่างมากมาย
อ๋อ ค่ะ 90 นาทีอะ
ใช่ครับ ก็ปรากฏว่า SME ที่ได้รับการคัดเลือกบอกว่านี่ไม่เคยสิ่งที่เขาจินตนาการก็ยังไม่กล้าจินตนาการมาก่อน
โหถ้าเป็น SME เขาคงไม่คิดว่าเขาจะมีเงินซื้อสปอนเซอร์ตรงนี้หรอก
ว่าจะได้สิทธิ์ตรงนี้ ใช่ครับแล้วก็ปรากฏว่านอกเหนือจากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยถ่ายทอดสดก็จะมีคนดูและได้เห็นชื่อของเขาอยู่ในนี้เขาได้สิทธิประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นมูลค่าสูงมาก แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นข่าวใหญ่ในอิตาลีเป็นข่าวที่สมัยเมื่อ2ปีก่อนนี้เป็น1ใน4แคมเปญที่แรงที่สุดในรอบปีนั้นนะแต่ถ้าในมองในมุมเชิงธุรกิจก็คือว่า บริษัทนั้นน่ะที่ได้จากการโฆษณาตัวนี้ไม่เท่ากับข่าวที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
และนี่คือน้ำใจที่มอบให้กับสินค้าตัวเล็กๆที่ได้มีโอกาสเพราะว่าเขามีปัญหาและก็ต้องการพื้นที่โฆษณามากที่สุดถ้าเป็นเมืองไทยล่ะเมืองไทยก็มีสโมสรฟุตบอลมาก
ค่ะ
ซึ่งมีคนหลายคนอยากจะได้ต้องการพื้นที่ตรงนี้ผมนึกถึงว่าจังหวัดจังหวัดหนึ่งขึ้นมาเป็นจังหวัดที่มีสโมสรอยู่เนี่ยแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของโลโก้นี้มอบน้ำใจให้กับสินค้าท้องถิ่น
ค่ะ สักนัดหนึ่งนะ
แล้วก็บอกไปเลยว่าวันนี้เป็นของคุณ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นน้ำใจที่มอบให้แล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากแล้วกลายเป็นเรื่องราวในเชิงธุรกิจ คิดนิดเดียวเองครับว่าให้พื้นที่โฆษณากับคนที่ต้องการมากที่สุดแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลดีต่อสินค้านั้นมากทีเดียว
น้ำใจจากจุดเริ่มต้นมันมีมูลค่าตอนหลังด้วย
ใช่ครับ
และนี่คือ Market Think ในวันนี้ค่ะ